นี่วันนี้ได้ rare item มา ROG NUC 970 ตัวนี้เป็นตัวที่กำลังจะวางขายในเมืองไทยเดือนสิงหานี้นะ ความว้าวเด่นๆก็คือมันตัวแค่นี้เองอะนี่คือ iPad ไซส์ปกติที่ใช้ทุกวันนะเทียบกันก็ไซส์ประมาณ iPad สีเนี่ยเราตั้งได้ว่าจะเอาสีอะไรนะครับ ถ้าไม่ตั้งเนี่ยมันก็จะวนไป เรามาดูความว้าวของมันไปที่สเปคกันก่อน Intel Core Ultra 9 185H Processor มาดูกราฟิกการ์ดบ้าง NVIDIA 4070 นะ เล่นเกมแรงเชียบ Storage ตัวนี้นะครับ เป็น M.2 3 สล็อต เป็น SSD PCIe Gen 4 RAM DDR5 bus 5600 Wi-Fi 6E Bluetooth 5.3 เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้ว ไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนแล้วอยากนอนเล่นเกมอยู่ในห้อง อยากจะ stream เกมก็พกพาง่าย ใส่เป้เผื่อใครจะเสียบจอยสติ๊กเล่นเกม หรือว่าเสียบเมาส์คีย์บอร์ดด้านหน้า ใครอยากให้รีวิวอะไรก็เดี๋ยวจะหามารีวิวให้ดูนะครับ